มาต่อที่อีกหนึ่งงานที่คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะรออยู่นะครับ งานสถาปนิก หกสิบเจ็ด รวบรวมสินค้าและบริการด้านงานออกแบบ วัสดุก่อสร้าง และผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่เกี่ยวข้องกับวงการสถาปัตยกรรม รวมไว้ในงานเดียวครับ คุณชนะสัมพลังนายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์บอกว่าโจทย์ของปีนี้ก็คือการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงานนะครับ รวมถึงรองรับความหลากหลายของวัฒนธรรม ดังนั้นการจัดงานครั้งนี้จะมุ่งเน้นการใช้วัสดุทดแทน และนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดขยะจากการจัดงานให้ได้มากที่สุด สอดรับกับเทรนด์สถาปัตยกรรมไทยและโลกที่ปัจจุบันคำนึงถึงสังคมสีเขียว ภายในงานจะมีการจัดแสดงสินค้าและบริการด้านงานออกแบบวัสดุก่อสร้าง รวมถึงเปิดตัวผลิตภัณฑ์เทคโนโลยี และนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับวงการสถาปัตยกรรม ครอบคลุมทั้งสินค้านวัตกรรมความปลอดภัย ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การประหยัดพลังงาน และความยั่งยืนที่ครบวงจร นับเป็นการแสดงสินค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โดยคาดว่าจะมีผู้แสดงสินค้าทั้งไทยและต่างประเทศ ร่วมงานกว่า หนึ่งพัน ราย และมีผู้เข้าชมงานกว่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน คน งานสถาปนิก หกสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคมนี้นะครับ ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ซึ่งในวันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคม จะเชิญสถาปนิกที่ได้รับการยอมรับระดับโลก มาร่วมพูดคุยถ่ายทอดความรู้ ผ่านเวทีอาสา International Forum ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ฟรีนะครับ รับจำนวนจำกัดครับ ทั้งหมดคือประเด็นเศรษฐกิจวันนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ตลาดหุ้นปิดทำการนะครับและสัปดาห์นี้ก็จะเปิดแค่
ครับ
สาม วันเท่านั้นเองก็คืออังคาร
ค่ะ
พุธ แล้วก็พฤหัส แล้วก็ก่อนที่จะปิดยาวสงกรานต์ คาดการณ์กันว่า volume อาจจะน้อย เพราะคนเก็บเงินไปเที่ยว
อ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เทรดอย่างระมัดระวังนะครับ
า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ